สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ยังอยู่ใน ภาพของเซตนะครับที่ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ จริงๆก็ เริ่มมีปัญหามาตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละนะครับ ก็คือไม่ ไม่ทำ new high ไม่ อะไรกันเลยนะครับ ก็ ถือว่ามีความ น่ากลัวอยู่นะครับ ในภาพ week นะครับ หลุดเส้น สองร้อย สัปดาห์มาได้นะครับ ก็เป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูในภาพ day บ้างนะครับ ก็หลุดเส้น สองร้อย มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ เนี่ยเกือบเกือบจะเป็นขาขึ้นละตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ ไม่ผ่านนะครับ ก็ยังไม่ผ่านก็ ทำให้ โดยรวมนะครับ ปีนี้ทั้งปีก็เซ็ตก็คือ ลงนะครับกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีประเด็นนะครับอยู่ สองตัวนะครับ ก็คือของ Advance นะครับ Advance งบเพิ่งออกนะครับ ส่วน True นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ต้องเรียกว่า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ ก็ Advance เนาะนะครับ ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ก็กำไร ขึ้น ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับ ไปอ่านงบมาแล้วนะครับ ก็คือ ตัวรายได้เนี่ยเพิ่มไม่เยอะนะครับ รายได้เพิ่มไม่เยอะ จำนวนลูกค้าลดลงด้วยซ้ำนะครับ รายได้ต่อ เบอร์นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า โดยรวมแล้วนะครับ รายได้รวมนะครับของ Advance เนี่ยก็ยัง เพิ่มขึ้นได้นะครับ เพิ่มขึ้นได้ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่เพิ่มขึ้นนิดเดียว แต่ว่าตัวกำไรนะครับ ตัวกำไรของ Advance เนี่ยกระโดดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก ค่าใช้จ่ายในการตลาดเนาะที่ลดลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยอย่างช่วงช็อตเนี่ยก็คือเขา ต้องแข่งขันกันสูงนะครับ เพราะมีช่วงของลดแลกแจกแถมนะครับ เอา ไปกดแบ็คทำไมเนี่ย ก็มีช่วงลดแลกแจกแถมเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการเรียกลูกค้า ห้าจี นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ แจกก็คือแจกพวก <coughs> ค่าเครื่องนะครับ แบบอัดโปรโมชั่นส่วนลดค่าเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ ตัว ไอ้ รายค่าใช้จ่ายในการขายนะของ Advance เนี่ยเขามีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตอนนี้นะนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เอ่อพอ ค่าใช้จ่ายนะนี่ รายได้รวมนะครับก็คือ เพิ่มขึ้นมา สองจุด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือถือไม่ค่อยโตหรอกนะครับ ลดลงด้วยนะครับ อ๋อโตนิดนึงนะครับ Y O Y แต่ว่าที่โตเนี่ยก็คือจะเป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็รายได้บริการอื่นๆนะถ้าที่อ่านมาเขาบอกว่า โอเคนี่ก็โตส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็หาบริการเสริมนะครับ เรียกตังค์ลูกค้านะครับ คืออันเนี้ยเป็นเหมือนคอ รายได้หลักไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็เสริมนะทำนู่นนี่นั่นให้ลูกค้าจ่ายนั่นแหละนะครับ ก็ได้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 ตังค์เข้ามานะครับ <coughs> อันนี้ จุดจุดเนี้ยนะครับ เป็นจุดที่ทำให้ Advance เนี่ย ขาดทุนลดลงนะขาดทุนลดลง เพราะว่า ไอ้พวก เห็นไหมค่าใช้จ่ายจำหน่ายซิมและอุปกรณ์เนี่ยไม่ค่อยได้กำไรหรอกนะฮะ <laughs> ก็ลดลดลงไปก็ ก็ดีแล้ว เหมือนว่า ขายแทบจะราคาทุนเลยเนี่ยดูดิ แปดพันหก ต้นทุน แปดพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ คือ มันขายเอามันเนี่ย <coughs> โอเค อ่ะ ก็พอ ลูกค้าได้แล้วก็ไม่ต้องไปลดแลกแจกแถมอะไรมากมายนะครับ รวมถึงขายบริการเสริมมากขึ้นนะครับกำไรขั้นต้นก็เลยเพิ่มขึ้น เห็นไหมเนี่ยรายได้ลดลงนะ แต่ว่าประหยัดต้นทุนได้รายได้กำไรขั้นต้นก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปจ่าย ค่าการตลาดเยอะนะครับเนี่ยจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ลงมา สามสิบแปดเปอร์ ทำให้ กำไรดำเนินงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ กำไรสุทธิเพิ่มมา สามสิบห้า วันนี้นะครับ ตัว รายได้กำไรนะครับ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ แต่พอ แบบอ่าเซอร์ไพรส์นะ จริงๆราคาหุ้นก็ ขึ้นมารอแล้วส่วนหนึ่งนะครับ พี เท่าไหร่นะ ยี่สิบสาม นะ อ่ะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของ Advance นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ True นะครับ True เนี่ยก็คือ เอ่อไม่รู้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรนะครับ ก็ โดนพร้อมๆกันนะครับ แทบจะสองคดีติดเลยนะครับ ก็คือ เรื่องของการควบรวมควบรวมกับ ดี แท็ก นะครับ ศาลก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยว พอไอทีควบรวมเนี่ย เอ่อทำไม่ได้ละกันนะ แต่ไม่เป็นไรเขาของ True ก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยว ยื่นเรื่องต่อนะครับ แล้วก็ มี อันนี้เป็นศาลปกครองนะครับ แล้วก็มีศาลปกครองอีกก็คือให้ True เนี่ยวันนี้เลยตอนเช้าเลยนะครับ ก็คือ ให้ True จ่ายค่าที่ขัดแย้งกับ เอ็ม ที เนี่ยอีก เอ่อ เจ็ด จริงๆ สี่พัน ล้านนะครับ แล้วก็บวกดอกเบี้ยนะครับ ร้อย ร้อย ร้อยละเจ็ดต่อปีนะครับ ก็รวมแล้วเป็น เจ็ดพัน ล้านนะครับ ซึ่ง True เนี่ยปัญหาของ True ก็คือหลังจากรวมร่างกับ ดี แท็ก แล้วนะครับ ยัง ยังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ อ่า ก็เลยทำให้ตัวกำไรนะครับ ยังไม่มี อ่า กระแสเงินสดก็พอมีบ้างนะครับ แล้วก็แต่ก็ยังต้องใช้ลงทุนใช้จ่ายหนี้นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัว True นะครับ ซึ่ง ซึ่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ ใน ในเชิงของกำไรนะครับ พอมาเจอปัญหาก็โดนทุบลงไปอีกนะฮะ ทำให้คนเริ่ม เริ่มเข้ามากลัวว่า เอ๊ะ มันจะมีในเรื่องของคดีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ อยากรู้ว่ามีอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะมีสรุปนะครับให้ทุกไตรมาสนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ในส่วนของงบการเงิน Advance ก็มีข้อพิพาทกับ เอ็ม ที เนี่ย โอ้โห ก็หลายหมื่นล้านเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังของการลงทุนหุ้นพวกนี้ทั้งคู่เลยทีเดียว คดีพวกนี้มาจากไหนนะครับ ก็คือตัวธุรกิจสื่อสารเนี่ยเป็นธุรกิจใหม่มากนะครับ แล้วก็สมัยนั้นก็คือเป็นสัมปทานนะครับ โดยสัมปทานผ่านองค์การโทรศัพท์อันนึง แล้วก็แคทอันนึงนะฮะ ก็โอ้มันธุรกิจใหม่นะ เราก็ไม่รู้แหละว่าส่วนบ่งส่วนแบ่งมันจะต้องอะไรยังไงนะครับ ก็ฟ้องร้องกันพะรุงพลังนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย พอเริ่มจับที่จับทางได้ พอเป็นใบอนุญาตปุ๊บก็ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวกันสักเท่าไหร่นะครับ ให้เราไปดูที่งบการเงินครับ อันนี้ก็เป็นหน้าของงบการเงินนะฮะ คือถ้าเราอยากรู้ว่าคดีความมีเท่าไหร่นะนะครับ หรืออย่างเรื่อง ไอ ที วี เนี่ยนะครับ คดีความก็มีอยู่ท้ายในงบของ อ่า InTouch ด้วยเหมือนกัน เปิดไฟล์ที่ชื่อว่า Note นะครับ ก็คือเป็นหมายเหตุประกอบงบการเงินนะ คดีความเนี่ยจะอยู่ข้อสุดท้ายเลยนะครับ ก็รอโหลดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคดีความนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะฮะฟื้นโอเค อืม ก็รอเขาโหลดนะแล้วก็เลื่อนมาข้อข้อสุดท้ายเลยนะครับ แต่เห็นท่านท่านเห็นแล้วเนี่ยจะจะมีการตกใจนะ เพราะว่าเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นคดีความฟ้องร้องนะครับ อืม อ่าฮะ เอาทำไมบริษัทนี้เอา อ่า นี่นี่นี่ โอ้ยาวแบบเป็นสิบหน้าบอกเลยนะครับ <coughs> ปกติข้อพิพาทมีไม่เยอะนะครับ แต่นี่ก็คือกี่หน้าวันนี้ <laughs> อ่ะ อันนี้มีเรื่องของสัญญานะครับ สัญญาคดีข้อพิพาทข้อข้อฟ้องร้องนะครับ อันนี้สัญญาก็คือเช่ากันปกติก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าว่าไปเชื่อมโยงไปอะไรบ้าง ตรงนี้แหละฮะ ยี่สิบสามจุดสอง นะครับ ใครมีเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ลองหยิบมาแล้วก็บวกบวกเอานะครับ อันนี้ สี่พัน นะฮะ <laughs> อ่า แต่วันนี้จ่ายไปแล้วนะครับ ประมาณสัก พันสองพัน ล้านนะครับ ก็ถือว่าเลิกกันไปนะครับ แล้วก็คดีนี้ก็น่าจะ อันนี้ สาม คดีนะครับ เจ็ดร้อย นะครับ สามร้อย อันนี้ พันหนึ่งละนะครับ เอ่อ พัน ตีกลมๆไป พันสอง นะครับ พันสอง อันนี้มีอีกนะฮะ ตืดอนุโยตละตุลาการนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ หมื่นหก ครับ <laughs> อันนี้แหละฮะ หมื่นหก ไอ้นี่ตีไป หมื่นเจ็ด นะ ก็คดีนี้แหละ จำ จำได้นะครับ ที่ ที่เพิ่งตัดสินไป เอ ดี เอส แอล ก็มีอีกนะฮะ อันนี้ ฮะ อันนี้ แปดหมื่นหก ฮะ ก็หวังว่าจะไม่ ไม่แพ้คดีนะครับ โอ้โห นะครับ ก็เยอะฮะ อันนี้ อันนี้ แปดหมื่นแปด นะครับ รวมแล้วก็เกือบเกือบล้มละลายฮะ อันนี้ สองหมื่น แต่ว่าอันนี้คือเป็นคดีที่เขาฟ้องร้องกันนะนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะอะไรยังไง ไม่ได้บอกว่าจะแพ้ทุกคดีนะครับ หรือถ้าแพ้อาจจะจ่ายไม่ถึงก็ได้นะครับ ชนะอาจจะไป ฟ้อง เข้ามาก็ได้อีกนะ อันนี้บริษัทย่อยได้ก็มีอีกนะฮะ โอ้ ยาวเฟ้ยเลยอ่ะ ตีไปกลมๆอ่ะแสนล้านต่ำๆนะครับ โอเค <laughs> ก็ True กับ ดี แท็ก รวมร่างกันนะฮะคดีก็มารวมกันด้วย <laughs> โอเค ก็ อันนี้เป็นภาพที่ให้เห็นนะ สรุปของวันนี้ก็คือ Advance นะครับ งบ งบออกมาดีนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายการตลาดลดลงนะครับ แล้วก็ อัตรากำไรขั้นต้น ดีขึ้นด้วยนะครับ จากการลดค่าใช้จ่ายลงไปได้นะครับ มาดูของ True นะครับ ก็งบเขาก็ไม่ไม่ไม่สวยมานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปตกใจอะไรเขานะครับ ก็หวังว่าจะ รวมกับ ดี แท็ก นะครับ แล้วก็มี Synergy นะครับ Benefit โผล่ขึ้นมาอย่าง รวดเร็วนะครับ แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ คดีความเก่าๆก็ ขอให้ถ้าแพ้ก็เสียไม่เยอะ ชนะก็ ก็มาหักหลบก็ลบกันนะครับ แล้วก็ โล่งๆนะครับอ่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับว่า เอ่อทำให้เห็นว่าสมรภูมิของอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ